โอเคขอบคุณมากครับขอบใจมาก
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรสมหมายสอสมหมายครับ
วันนี้เจอกับ
ยอดศิลาซ 5พยัคฆ์ครับไม่เคยครับ
เคยชกไหม ไม่เคยชกนะเราวันนี้พิกัดเท่าไหร่
117 19ครับ
มันบีบไม่117นะ
มันก็ไม่บีบหรอกครับมันเย็นครับอากาศมันเย็น
เย็นคือทำอากาศน้ำหนักไม่ได้นะเมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
ครับ ปอนเดียวครับ
พอเดียวตัวนี้ผ่านจากลุยหมดแล้วนะ
ผ่านแล้วครับ
เราเป็นมวยสไตล์
จังหวะฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ก็น่าจะคล้ายๆกันบ้าง
ครับ
เขามีอะไรบ้างน่ากลัวบ้าง
ในเหนียวแน่นหมัดหนักแรงครับ
ของเรานี่ก็ช่วงหลังนี่โดนหมัดได้ไหม
ซ้าย โดนได้ครับ
แต่ว่าอย่าโดนแรงนะ
ครับอย่าโดนแรง
<laughs> โดนสองตัวที่อุทัยลำปางนะ
ครับ
กี่วันได้รอบนี้
ซ่อมมา2 อาทิตย์กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
โอ้ปล่อยๆไฟนี้58เลยนะ
ปีนี้อายุ
อายุ25ครับ
ผลงาน3ไฟเป็นไงบอกทางบ้านหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ชนะไอ อะไรอ้อม
เอาไม่เป็นไร
ยอดศิลา
สามไฟต์เราชนะมากี่ไฟต์
แล้วก็ ชนะ2ครับ
ชนะ2แล้วไปพลาดจนหนึ่ง
ครับ
พลาดใครวันนั้น
พลาดกุมารดอยครับ
ยังไม่ทันได้คิดยังไม่ได้ตั้งเรื่องเลยนะ
ครับ
วันนั้นโดนหมัดใช่ไหม
ครับ
วันนี้เขามีหมัดไหมยอดศิลา
มีครับ
มีนะของเราก็มีเหมือนกัน
ครับ
เราน่าจะเราเสียเปรียบตรงไหนเขาบ้างวันนี้
เสียเปรียบลูกดังครับ
แต่ว่าความหนงความหนาไม่น่าจะเสียเปรียบ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดนี้ลำพูนครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกวันนี้
ก็วันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับก็เป็นลำพูนลำปางนะครับผมก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ โอเคขอให้โชคดีครับผมอ้าวดีครับสวัสดี
ครับ
เอาละแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับ ยอดศิลาชนะพยัคฆ์ครับผม
วันนี้เจอกับใครเพชรสมัยนะ
ครับผม
คู่เอกไม่เคยเจอกันไหมเคยไหม
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่เขาต่อให้
119ครับผม
เราได้119ของ117นะว่าเช้ามาเหยียบแต่ชั่งเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เกินอยู่ปอนด์.8ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะ
ครับผม
กี่วันรอบนี้
ก็ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
เราเวทที่เราชอบที่สุดเวทอะไร
มันก็
นี่ไหม
ตอนนี้ก็น้ำหนักมันใหญ่ขึ้นครับตอนนี้
เราก็ตั้งแต่119ยังได้อยู่นะ
ครับผม
120นี่คือพอดี
ประมาณ 119 20นี่นะครับ
ประมาณนี้นะครับเราเป็นมวยประเภท
มวยฝีมือครับผม
คู่ต่อสู้นี่ก็น่าจะฝีมืออยู่เหมือนกันนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
58 อายุ22 23ครับ
ผลงานเราหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟบอกทางบ้านหน่อยดิ
ก็ ไปแล้วก็ไปต่อยอยู่ต่อยให้ทหารครับผม
เป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็ชนะ คะแนนเมทีครับแล้วก็ชนะเด่นครับ
ก็ประมาณ100 118 119ที่ผ่านมานะ
ครับผมครับผม
วันนี้เห็นกันไหมเอ๊ะสมัยก็มีอะไรที่เวลาชกแล้วมันน่าจะ
ก็ฝีมือจุกจิกครับผมต่อยยากครับผม
ทำ จิก เราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้หรือว่ายังไง
ก็ลองดูเชิงครับผม
ค่อยๆขยับไปเรื่อย
ครับ ครับผม
ค่อยแก้กันเวทีนะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับผม
เอาฝากคนโคราชหน่อย
ก็ฝากคนโคราชหรือว่าทุกคนก็ช่วยติดตามด้วยนะครับก็เย็นนี้ก็ เต็มที่แน่นอนครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคขอบคุณน้อง